สวัสดีครับท่านผู้ชมหรือลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้มาเสนอเป็นรถเข็นนะครับ ดูพ่วงข้างกันมาหลายคันแล้ว คันนี้ก็เป็นรถเข็นไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดลูกชิ้นทอดได้หมดนะครับ คันนี้นะครับผมเป็นคันเล็กนะครับ คันเล็กกระทัดรัดนะครับผมขนาด 80 114 เซนนะครับ อย่างนี้เราก็ให้ยางใหม่เหมือนกันนะครับ ยางมอเตอร์ไซค์ขอบ 17 พร้อมด้วยล้อซี่แบบนี้นะครับ แกนล้อเราเป็นแกนล้อเพลานะครับ รับน้ำหนักได้แน่นอนนะครับ ขาย 10 ปีก็ไม่พังนะครับ พร้อมด้วยห่อหุ้มแตนเลสแบบนี้นะครับ เสาหลังคาแบบนี้นะครับผมรถแตนเลสของเรารถเข็นนะครับ หาเงินได้นานๆนะครับ ที่จริงแล้วลูกค้าบอกว่าไม่ต้องเอายาวมากนะครับผมเอารวมกับเตาเนี่ยให้เป็น 150 เซนพอแล้วนะครับผมทีนี้มีอะไรบ้างนะครับรถเข็นของเราข้างหน้าก็จะเป็นเตาทอดนะครับ เตาทอดใช้หม้อเบอร์ 40 นะครับผมใช้หม้อเบอร์ 40 พร้อมด้วยถาด <laughs> รองน้ำมันกันหยดลงพื้นนะครับ แล้วก็ทำให้นี่นะครับกันหยดลงพื้นแบบนี้นะครับผมแล้วตรงนี้ก็เป็นที่วางแป้งหรือว่าที่วางกระป๋องแป้งนะครับนี่ก็ไว้อะไรก็ได้หรือถังแก๊สก็ได้นะครับ ลูกค้าบอกว่าทำไว้เผื่อเลยนะครับเผื่อเอาวางถังแก๊สก็ได้นะครับ ที่จริงรถเข็นของเรานะครับไม่มีที่วางถังแก๊สอยู่แล้วนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้หรือเพิ่มเติมยังไงก็สั่งได้ตามต้องการเลยนะครับผมทีนี้มาดูข้างในกันบ้างนะครับ ข้างในก็จะเป็นที่เก็บของแบบนี้นะครับ เป็นประตูแบบนี้เลยนะครับผมสองบานนะครับ เป็นประตูสองบานอันนี้บานข้างๆนะครับบานข้างๆแบบนี้ แล้วก็ฝั่งมือเข็นก็จะเป็นประตูนี่นะครับ เป็นประตูเปิดออกเป็นบานใหญ่เลยนะครับผมนี่นะครับ เก็บของได้เยอะเหมือนกันนะครับข้างในก็ห่อหุ้มสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ พร้อมด้วยมือเข็นแบบนี้นะครับ <laughs> สวยงามแน่นอนนะครับผมทีนี้มาดูข้างบนกันบ้างนะครับ ข้างบนกันบ้างได้อะไรบ้างนะครับรถเข็นขนาดนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีให้นะครับผมประมาณนี้นี่เห็นไหมครับ เห็นรถเข็นคันเล็กๆแต่เวลากางออกมาอย่างปีกเครื่องบินแล้วมั้ง <laughs> นี่นะครับวันนี้นี่ประมาณนะครับก็กางได้เลยนะครับผมให้สี่ด้านเลยชั้นนี้นะครับผม นะครับ นี่ให้สี่ด้านเลยนะครับ มีสี่ด้านเลย รับรองไม่ต้องกลัวแดดแน่นอนนะครับ คุณพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะครับผมเก็บได้เป็นสไตล์แบบนี้กางออกได้เลยนะครับ ทีนี้กางแล้วเดี๋ยวผมเก็บให้ดูอีกข้างหนึ่งแล้วกันนะครับ สักข้างหนึ่งนะครับ เวลาเก็บก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เก็บแบบนี้เลยนะครับ หมุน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 แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาเก็บก็ง่ายๆนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเอาพอประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับ <laughs> โอเค ฝากติดตามผลงานช่างอีกทีหนึ่งนะครับ ติดตามช่องด้วยนะครับผม สวัสดีครับ